ทำไมทหารเวียดกงในสงครามเวียดนามถึงกลัวปืนแบบนี้ของอเมริกา และปืนแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยอาวุธปืนรุ่นนี้เนี่ยเราเรียกว่าปืน Spotting Rifle นะครับ หรือเป็นปืนที่ทำการติดไว้บนจรวดหลายรุ่น แม้แต่จรวดแบบปรสก็มีการติดไว้ โดยเฉพาะในสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับ กองทัพอเมริกาจะใช้นะครับ Spotting Rifle เนี่ยนะครับในการทำการยิงเพื่อวัดตำแหน่งและวัดระยะก่อนนะครับ โดยทำการยิงเป็นกระสุนแบบนี้เพื่อให้กระสุนไปตกกระทบกับวัตถุเป้าหมายนะครับ และหลังจากนั้นถึงจะยิงจรวดหรือปรสตามไปนั่นเองทำให้มีโอกาสในการโดนเป้าหมายมากยิ่งขึ้น โดยในสงครามเวียดนามนะครับทหารอเมริกาเนี่ยนะครับนิยมใช้ปรสในการโจมตีฐานที่ตั้งต่างๆของเวียดกง เช่นบังเกอร์และแนวตั้งรับต่างๆนะครับซึ่งมีการใช้งานในกองทัพบกไทยอีกด้วย หลังจากที่ยิงกระสุนแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการยิงจรวดหรือปรสตามไปนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารเวียดกงในสงครามเวียดนามถึงกลัวปืนรุ่นนี้ เพราะหลังจากที่ปืนรุ่นนี้ยิงมาโดนนะครับ ก็จะมีกระสุนหรือจรวดจากปรสตามมานั่นเอง